ที่ห้ามีไหม อาชั้นห้าชั้นหกไปหมดแล้ว ถ้าไม่อยู่ในหน้าเวทีนะครับไม่เอา โอเคชั้นปีห้าชั้นปีที่ห้าสละสิทธิ์ ต่อไปตัวแทนชั้นปีที่ ปีที่สี่ เอามาเลยครับปีที่สี่นะปีที่สี่ สี่ลุกขึ้นมาเลยครับ ปีที่สี่ลุกขึ้นมาเลย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่อเด็กชายพลจะมานันฮุวันนี้ผมจะมาแสดง
อาช้าช้าเข้าใกล้ไมค์หน่อยครับ
วันนี้ผมจะมาแสดงความสามารถอาซานช่วยรับชมและรับฟังได้เลยครับ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัชฮะดุอันลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดุอันลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ฮัยยะอะลัศศอลาฮ์ ฮัยยะอะลัศศอลาฮ์ ฮัยยะอะลัลฟะลาฮ์ ฮัยยะอะลัลฟะลาฮ์ อัลลอฮุอักบัรอัลลอ أكبر. لا إله إلا الله.
อ่ะมาชาอัลลอฮ์